เมื่อเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีของวันจันทร์ที่ สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ห้องประชุมสภาเทศบาลนครสมุทรสาคร ได้จัดประชุมมอบหมายภารกิจการจัดงานวันท้องถิ่นไทย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของจังหวัดสมุทรสาคร ที่จะมีขึ้นในวันที่ สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ บริเวณลานหน้าพระบรมราชานุสาวรีย์ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว วัดสุทธิวาฒวรารามพระอารามหลวงโดยมีนายอาวุธวิเชียรฉาย รองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครเป็นประธานในการประชุม พร้อมด้วยนายชุมพลจันจรัสวัฒนา นายกเทศมนตรีนครสมุทรสาคร อบจ.สมุทรสาคร หน่วยงานท้องถิ่นจังหวัด และผู้ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมในครั้งนี้ค่ะ สำหรับในวันท้องถิ่นไทยภายในพิธีช่วงเช้านั้น ประธานในพิธีจะขึ้นวางพวงมาลัย แล้ววางพานพุ่มดอกไม้สดถวายราชสักการะพร้อมกล่าวถวายราชสดุดี น้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ที่ได้ทรงมีพระบรมราชโองการให้ยกฐานะตำบลท่าฉลอม ขึ้นเป็นสุขาภิบาลท่าฉลอมครั้งแรกของประเทศไทย จากนั้นประธานอ่านสารของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย เนื่องในวันท้องถิ่นไทย ก่อนที่จะร่วมพิธีทำบุญถวายภัตตาหารเพลและเครื่องจตุปัจจัยไทยธรรมแด่พระภิกษุสงฆ์จำนวนสิบรูปซึ่งในพิธีในวันดังกล่าวจะมีผู้นำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในจังหวัดสมุทรสาคร และผู้ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมค่ะ อย่างไรก็ตามในการประชุมมอบหมายภารกิจการจัดงานวันท้องถิ่นไทย รองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครได้กำชับให้ทุกฝ่ายที่รับผิดชอบ ต้องจัดเตรียมงานออกมาให้เป็นระเบียบเรียบร้อยและสมบูรณ์แบบที่สุดค่ะ